สวัสดีครับ Aoo Run ครับ วันนี้มาในตอน เรื่องง่ายที่สุดในการวิ่ง ผมมีช้อยส์มาให้เพื่อนเลือกครับ ว่าข้อใดเพื่อนคิดว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในการวิ่งครับกอไก่ครับ กินเติมโหลด ขอไข่ครับ การพัก คอควายครับ วิ่งอีซี่ วิ่งช้า วิ่งสบายๆครับ งองูครับ ถูกทุกข้อ จอจานครับ ผิดทุกข้อครับ เอาล่ะ เพื่อนทบทวนดูดีๆนะครับ ให้เลือกก่อนครับ ให้เลือกคำตอบในใจก่อน เอาล่ะครับ ฟังดูแล้วอะครับ ทั้งกอขอคออะครับ กินเติมโหลด พัก วิ่งช้า นี่มันก็น่าจะง่ายนี่ครับ ทำไมไม่ใช่ล่ะ ยังไม่ได้บอกครับว่าใช่ไม่ใช่ ก็เพราะว่าถ้าจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ถูกแล้วก็ให้ถึง ซึ่งผลที่มันควรจะเป็นนะครับ มันไม่ง่ายครับ อันว่าทำถูกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ทำถึงนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทำถูกนั้นไม่ยากครับ มีข้อปฏิบัติให้ทำครับ ทำตามเขา ทำตามเพจ ทำตามโค้ชก็น่าจะได้แล้วครับ แต่ผลจะออกมาถึงไหมนี่ไม่รับประกันครับ เพราะนั้นทำถึงจึงสำคัญกว่าทำถูกครับ และเป็นตัวชี้วัดว่าไอ้ที่เพื่อนทำนั้นน่ะมันเป็นของง่ายหรือของยากกันแน่ครับ ผมจะมาลองวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ก่อนไปที่คำเฉลยของผมนะครับ ข้อกอไก่ครับ การกินเติมโหลดครับ เอาจริงๆอ่ะ ปัจจุบันทุกวันนี้ผมยังทำไม่ถึงเลยครับ <laughs> เห็นอย่างเงี้ย น้อยไปมั่ง มากไปมั่ง ขี้แตกมั่ง วิ่งไม่ถึงไหน หมดบ้าง เติมไม่ทันมั่ง เติมเกินมั่งจุกเนี่ยครับ สารพัดเลยครับ เหล่านี้ล้วนเป็นผลของการกินเติมโหลดไม่ถึงทั้งนั้นเลยครับ นี่ไงผมถึงบอกว่ามันไม่ง่ายครับ ถ้าจะให้ถึงจริงๆเนี่ยครับ หลายทีเราตามใจปาก หลายทีเราพยายามฟังเสียงร่างกาย แต่เจือกฟังเพี้ยน <laughs> หูตึงหูอื้อฟังไม่ถูกเอง ร่างกายบอกมึงกินแค่นี้พอนะ เสือกแดกเข้าไปเยอะ ก็มันอร่อยอะ ตามใจปาก บางทีร่างกายบอกว่า มึงกำลังขาดโน้นนี้นั้น ขาดเกลือแร่ ขาดโปรตีน ขาดอะไรก็แล้วแต่ เช่น อะไร ฉี่เหลืองเข้มนี้ อ่อนเพลียผิดปกตินี้ ตะคริวกินมือ กินตีนอย่างนี้ เนี่ยครับ หรืออาการเจ็บไม่หายเนี่ยครับ เนี่ยร่างกายบอกเราทุกอย่างเลยครับ ว่าขาดอะไรไปแล้วครับ เหล่านี้เป็นสัญญาณล้วนๆครับ ที่เราต้องเติมอะไรกลับเข้าไปครับ แต่เราดันแปลผลมันไม่ถูกเองครับ เนี่ยเอาคร่าวๆนะครับ ที่ผมว่าเรื่องการกินเติมโหลดไม่ง่ายเนี่ยครับ ไม่งั้นนักกีฬาชั้นนำหรือคนเป็น elite เขาจะมี nutritionist ผู้ดูแลเรื่องโภชนาการโดยเฉพาะกันเลยได้ยังไงครับ อันนี้กอไก่นะครับ กินเติมโหลดไม่ใช่ของง่ายครับ ขอไข่ครับ การพักครับ ข้อนี้ฟังดูว่าจะหมูสุดนะครับ ให้ไม่วิ่งมันยากตรงไหนวะพี่ มีสองแง่ครับ แง่หนึ่งคือ วิ่งมาดีๆ จะให้หยุดได้ไง เสียดาย เสียดายความฟิตเห็นไหมกำลังวิ่งฟิตฟิตเมามันเครื่องติดดีๆอยู่เลยกับสองคือ พักไม่ถึงครับ อีกแล้วครับ มีคำว่าถึงอีกแล้วนะครับ ผมยกกรณีตัวอย่างตัวเองให้ฟังนะครับว่าในแง่หนึ่งผมแง่หนึ่งนะครับ ที่บอกว่าวิ่งมาดีๆ จะให้หยุดได้ไงเนี่ย ผมเคยอ้างเหตุผลเข้าข้างตัวเองด้วยซ้ำครับว่า ซ้อมกับแข่งก็เรื่องเดียวกัน วิ่งไปเหอะวิ่งให้ต่อเนื่อง วิ่งให้เป็นชีวิตไม่ต้องไปพักหรอกนี่ไง ไม่ต้องไปพัก ก็เราฟิตอยู่อ่ะ วันนี้วิ่ง full พรุ่งนี้วิ่ง ultra ต่อแม่งเลยอะไรเงี้ย ไม่เห็นเป็นไร เนี่ยครับ คิดเข้าข้างตัวเองแบบว่าตอนฟิตครับ นั่นอาจเป็นความคิดที่ใช้ได้ในตอนที่เราฟิตจัดๆนะครับ หรือเรามีความต้องการมี passion มี motivation เต็มเปี่ยมนะครับ และคือเราไม่หวังผลอะไรจากการแข่งประมาณนั้น ลงเล่นๆ ลงตักตวงบรรยากาศอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าใครหวังผลครับ ไม่ต้องผลอันดับหรอกครับ เอาผลแค่แบบว่าความชิลอะความชิลความสนุกในการแข่งผมว่าการพักก็สำคัญครับ เพื่อนคิดดูว่าถ้าเพื่อนพักมาดีๆ ร่างกายมันย่อมจะ fresh กว่าร่างที่ไม่พักถูกไหมครับ โหมมาต่อเนื่องอะไรเงี้ยนะครับ แล้วพอร่างกายเพื่อน fresh เวลาเพื่อนอยู่ในสนาม บรรยากาศดีๆ เพื่อนจะตักตวงมันได้มากแค่ไหนครับ อันนี้ตรรกะง่ายๆเลยครับ ระหว่างร่าง fresh กับร่างโหมนะครับ กับแง่สองคือที่บอกว่าพักแหละแต่พักไม่ถึง พักไม่พอ เขาถึงมีการ taper ไงครับ taper มันแปลว่าเรียวลงเพื่อนดูง่ายๆ พวกขาโต๊ะสนุก taper มันคือขาโต๊ะสนุกแหละครับคำมันมาจากคำนั้น taper jeans คือกางเกงขาเรียว เรียวยังไงก็คือเขาเปรียบเทียบเป็นเหมือนเราซ้อมมาซ้อมมาอย่างนี้ครับ เราค่อยๆค่อยๆค่อยๆลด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 นี่เขาเรียกว่า taper อันนี้มันมีสูตรการ taper ชัดเจนครับ ในตารางใด ๆ อะไรก็แล้วตามว่าวัน peak สุดคือเท่านี้ ก่อนแข่งคุณจะเหลือกี่สมมุติ วันแข่งคุณเหลืออีก7วันเนี่ยไอ้7วันตรงนี้คุณต้องเริ่มลดระยะลงมาเท่าไหร่เท่าไหร่ มันมีสูตรของมันครับ เราแกะสูตรนี้มาใช้กับชีวิตจริงเราเองก็ได้ครับ ผมเองก็จำมาจาก แต่ก่อนที่เข้าตารางเนี่ยครับ เอามาใช้กับชีวิตประจำวันแม้ผมไม่ได้ลงงานแล้ว แต่เมื่อไหร่ผมรู้ว่าผมจะวิ่งยาวเนี่ย สมมุติอีก 4 วันจะวิ่งเนี่ย วันนี้ผมจะเริ่มพัก เริ่มชิล เริ่มกิน เริ่มโน่น เริ่มนี่แล้ว จะไม่โหมให้ต่อเนื่องเพื่ออะไร เพื่อหวังผลให้วันวิ่งยาวเราเฟรชครับ เราเต็มที่ครับ แม้จะบอกว่าวันนี้ผมวิ่ง พรุ่งนี้ผมวิ่งอีกก็ได้ แต่ว่า ความชิลนั่นแหละครับ นั่นแหละครับ คอควายครับ วิ่งช้า วิ่ง easy วิ่งสบาย ยากง่ายหรือยากครับ ให้เพื่อนคิดดีๆครับ ข้อนี้เป็น choice ลวงนะครับ หลอกครับ เพราะวิ่งช้าวิ่ง easy วิ่งสบายเนี่ย ผมให้แม่งยากที่สุดเลยครับ ยากที่สุดในบรรดาการวิ่งเลยครับ เพราะอะไรครับ เหตุผลผมนะครับ เพราะมันฝืนธรรมชาติเราไงครับ เวลา ร่างกายเราจะเคลื่อนไปอะไรมันจะเคลื่อนไป มันจะมีโมเมนตัม มีลูปของมัน ขามันจะมีรอบของมัน ตัวมันจะโน้มไป โดยธรรมชาติแรงโน้มถ่วงของมันครับ แต่การที่เราต้องยั้ง ช้าชะลอไว้ไม่ให้มันเร็วนี่ไงครับ มันจึงฝืนธรรมชาติครับ อันนี้ต้องอาศัยการเรียนรู้เยอะ การวิ่งเร็วหัวใจมันสูบฉีดเยอะ ก็เลยทำให้เราเหนื่อย และจะมาทำให้วิ่งไม่เหนื่อย นี่ไงมันเลยขัดธรรมชาตินะครับ นี่มันเป็นเหตุผลว่าทำไมมันยากไงครับ งองูถูกทุกข้อ มีใครเลือกข้อนี้มั่งครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดในการวิ่ง ข้อนี้เป็นช้อยลวงลับลวงพรางครับ ผิดครับ ข้อที่ถูกสำหรับผมนะครับ คือจอจานครับ ผิดแม่งหมดเนี่ยครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดในการวิ่งกินเติมโหลดพัก วิ่งช้า คือแม่งยากหมดครับ ผมจะบอกอย่างนั้นครับ คลิปนี้ผมก็เป็นมีจุดประสงค์เพื่อมาชี้ให้เพื่อนเห็นว่า อะไรที่เราคิดว่ามันง่ายนะครับ เราอย่า underestimate มันครับ อย่าสบประมาทมัน อย่าดูถูก อย่ามองข้ามมันครับ อย่าประเมินมันต่ำไปครับ ทุกอย่างในโลกนี้ครับ ยิ่งง่ายยิ่งยากครับ อย่าประมาทกับมันครับ ศึกษาให้ถ่องแท้ครับ อย่าด้อยค่ามันครับ อย่าคิดว่ามันไม่สำคัญครับ เพราะทุกองค์ประกอบไม่ว่ายากหรือง่าย ล้วนหลอมรวมให้เกิดเป็นการวิ่งที่ดีทั้งสิ้นครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ